พ่อลูกพาเที่ยวนะครับ ก็พาคุณครูนะครับ แล้วก็บุคลากรในโรงเรียนนะครับ มาทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ที่วันนี้ที่พัทยาน้อยนะครับ ที่บริเวณเขื่อนสิรินธรนะครับ ซึ่งร้านที่เราเลือกก็คือร้านโลมาซีฟู้ดนะครับผม ร้านที่เราเลือกก็คือร้านโลมาซีฟู้ดนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับที่เป็นแพนะครับ ตั้งอยู่ในเขื่อนสิรินธรนะครับผม วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ไม่ใช่วันหยุดนะครับ แต่ก็มีคนมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มาทานอาหารกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตามมานะครับเดี๋ยวบรรยากาศแพเรานะครับตรงนี้ก็คือบรรยากาศของโลมาซีฟู้ดนะครับ วันนี้พาคุณครูมารับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ที่แพโลมาซีฟู้ดนะครับ บริเวณนี้จะเป็น เป็นสวนน้ำของเด็กๆนะครับ ไม่ใช่เด็กๆเล่นอย่างเดียวนะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับเพื่อนเขาไปนั่งอยู่แล้วครับ ไปเลยบริเวณสวนน้ำนะครับผมนอกจากนั้นบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำด้วยบรรยากาศสวยนะครับผม อุ้ยเปียกๆ กับข้าว ยังมาไม่ครบกัน สิบสองคน ครูพัชรีเพิ่นเจอกับครูโรงเรียนเก่าเพิ่นพอดีก่อนที่จะมาบรรจุ ฝนฝน เออมองกล้องหน่อย
ท่านน่ามีความสุขนะ <laughs> สุดแก้วครับคำปายคำปาย คำปาย
ถ่ายทุกคนยกเว้นตัวเอง ขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ทั้งที่ดูจบและดูไม่จบนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะครับและปิดเทอมนี้ช่วงเมษายนนะครับเราพ่อลูกพาเที่ยว จะพากันไปเที่ยวตะลุยลาวใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังไม่กลับ
โดยเราจะไปกันสัก สามสี่ วันนะครับและจะนำภาพบรรยากาศ คลิปสวยๆรูปภาพสวยๆสถานที่ท่องเที่ยว ที่น่าสนใจนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับการไปครั้งนี้เราอาจจะไม่ adventure นะครับแต่ว่าเราก็จะไปเที่ยวให้สนุกให้คุ้มค่ากับการไปลาวครั้งนี้ของเราในรอบสองปีเลยนะครับ เจอกันได้นะครับเพื่อนๆเราจะนำภาพบรรยากาศมาฝาก
ลูกกูจะสบายอย่างนั้นนะ
ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย